เนี่ยเราไม่ได้ขึ้นทางด่วนเราเลาะไปเลยไง
ตรงนี้เข้าบ้านโพดีกว่า ไปเจอสามแยกเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปบ้านโพ
บ้านโพแล้ววิ่งตรงยาวเลยแล้วคุณเลี้ยวขวาอีกทีนึง
ไอ้ที่เราไปส่งวันนั้นที่เราไปที่เรา
ฝากถึงเหล่านางฟ้าอยู่บนสวรรค์
นี่เป็นไง
ช่วยปรนนิบัติ
นี่ถ่ายอะไรวิดีโอเหรอ
วิดีโอเดี๋ยวจะไปตัดต่ออีกทีไง
พ่อท่าน
อ๋อ
ให้ดี สองขา
พวกเราทีมงาน
เดิน
ซุ้มแขกนะครับ
งานมานานหลาย
จะนำโลงไปบริจาคให้วัดเขาคีรีธรรมหรือวัดเขาหินโค้งนะครับ
กันดา
จะทำเป็นทุกปีในวันที่ห้านะครับเป็นวันพ่อ
คอยรับฟังปัญหา
พวกเราได้เต็มใจทำนะครับ ครั้งนี้ ตอนเช้าก็ไม่มีอะไรครับจะ ไหว้รถ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นโลง นำลงรถไปใส่โลงนะครับที่วัด
ทุกรายละเอียด
แล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางประมาณสิบโมงครึ่งครับ
ชนที่ท่าน
ในวันพรุ่งนี้เราก็จะนำลงถวาย วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ครับบรรยากาศก็จะพยายามนำเสนอเป็นช่วงเป็นช่วงไป
ใช่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
พ่อหลวงท่านทรงตรากตรำและแสนเหนื่อยล้า ให้ท่านสบายต้องการอะไรให้รีบช่วยหา ให้พ่อพักแรง
อุปกรณ์มันเยอะ ของที่ร้านมันเนาะ
ครับงานนี้ก็จะมีรถสไลด์มาด้วยนะฮะ อ๋อมีรถสไลด์นี่ก็จะบรรทุกได้ประมาณสัก สามสิบสี่สิบใบนะครับถ้าเราผิด นะครับจำนวนรถที่เราจะร่วมเดินทางก็น่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าถึงสามสิบสถานีน่าประมาณยี่สิบคันสามสิบคันประมาณนี้ประมาณยี่สิบกว่านะเกือบเกือบสามสิบนะ
ใช่ครับ
เกือบสามสิบคันนะครับ ก็ เยอะนะครับวันนี้เพื่อนๆยังมาไม่ครบนะยังเหลือ รถกระบะนิสสันคอกอีกคันหนึ่งใกล้จะถึงแล้ว
ผมไม่ยอมขณะเข้าไปน้าไปลุยยันนั่นเลยจุดบางพีเรวะจอดอยู่ปั๊มฐานผมมีเลี่ยมพระคนแก่คนเฒ่าเขามานั่งกินแล้วพวกผมใส่ชุดอะพี่ก็รู้นิสัยผมใช่คนนี้เหรอทำแผลให้ผมไม่เคยเลยไม่ได้คนละพันละพันอะผมไม่เกี่ยวเงินคนละพันหรอก ของ ในจอนี้บ้าของมันเลยใส่
ใช่เขาแล้วไม่อีกไม่เป็นไร
ไอ้มาเนี่ย พ่อหลวงท่านทรงตรากตรำและแสนเหนื่อยล้า ให้ท่านสบายต้องการ อะไรให้รีบช่วยหา ให้พ่อข้าวแกงกินนะ อยู่จากฟ้าให้พ่อสุขใจ หากถึงคนบนฟ้าเป็นพยาน
จานเอาไปฝากละละหน่อยไหม
ข้ารองบาท ภพชาติ สุดเรี่ยวแรงที่มี จะทำดีจนวันตายสมกับที่พ่อตั้งใจสั่งไว้ ให้ทำความดี
เนี่ยที่เขาเขียนแล้วเนี่ยยกมาเขียนไปเลยไม่ต้องไปรอถ้าขึ้นขึ้นไปเนี่ยดูแลขึ้นตาคันแรกมาเลยไม่ต้องไปรอ
มันจะได้ไม่ได้ไปสักที
ไอ้พวกตะแคงตะแคง ชอบให้ผู้ใหญ่ดูเรื่อย
จังใด สิให้พ่อได้ยินลูก
อันนี้ได้ป่ะดูหรอวัดวัดก่อน
บอกรัก
วัดได้ป่ะ
ในทางที่ถูก คือลูกสิทำความดี บารมีพ่อหลวง ครอบคลุม
ทีนี้น่าจะใหญ่มันจะได้ไม่ได้ไปสักที
ทุกทุกที่ สงสารสอนให้ทำดี ชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงตนลูก ประกอบอา ความยิ่งใหญ่
เห็นไหมสาวๆเราก็เพียบเลยช่วยกันยกลงสาวๆหนุ่มๆเพียบเลยนะครับ
คนไทยใจแสนเศร้า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสามสิบอ่ะยี่สิบเจ็ด
แถวอ่ะ แถวก็ดี
แถวสามสิบไงเบิร์ด
ในทีวี เจ็บปวดหัวใจ
มา
ไปตรงเดียวกันมาหน่อยเอาไปตรงเดียวมาหน่อยท้ายแล้ว
สี่สี่ใบสี่ใบอีกสอง
ไม่หยุดครับ
ยกโค้งนะครับ ต่อเนื่องด้วย
ที่รับอ่ะ
โอ้โหเราไปรับอยู่ตรงนี้
ใหญ่ก็
เออเนี่ยมันก็รอรับเลยคนละข้างเนี่ยไปเนี่ยจบแล้ว
โอ๊ย
ไปเอ็กไปเอ็กไป ไปเอ็กอ่ะ
พี่เล็กมึงดันมาเลย
มาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อน มาก่อน
เสด็จสู่สวรรค์ ลาลับพ่อหลวง คนไทยหัวใจแสน
ไม่ไม่มีเทพนมเดี๋ยวจากการเขาจัดการเองเนี่ยมันจะพอดีอ่ะ เนี่ยมันจะพอดีอ่ะ เบิร์ด
นะครับตอนนี้เนื่องจาก จำนวนรถเรา คาดว่าจะพอนะครับรถไม่พอก็ก็เลยลดไปจากหกสิบเก้าตามที่ตั้งเป้าไว้ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดห้าสิบเก้าใบลดไปสิบใบนะครับก็เลขสวยนะฮะ หกสิบเก้าก็เลขสวยห้าสิบเก้าก็เลขสวยใครอย่าลืมนะงวดนี้วันที่สิบหกก็ไปซื้อนะ ไม่มี ไม่มีตังก็จำนำบ้านซื้อได้เลยนะครับห้าเก้า
วางหรือยาว
ห้าเก้านะครับเราจะนำไปทั้งหมดห้าสิบเก้าใบเพราะว่ารถจำนวนรถไม่พอนะ รถสิบกว่าคันไม่พอจำนวนรถก็ตามที่เห็นเนี่ยนะครับทุกคันนี่มาเข็นทุกคันเลยนะฮะนี่ที่อยู่ในวัดจริงๆเราไปครั้งที่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะฮะสำหรับการบริจาค ครั้งนี้นะครับ ประมาณสิบ ครั้งที่สี่แล้วนะครั้งนี้ที่เราเดินทางกันไปที่บริจาค หีบนะครับก็ครั้งที่สี่แล้วนะครับ
เฮ้ยเขารอมึงอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ๊ะมาได้แล้วค่ะ นู่นเราอ่ะนู่นเลยนู่นเลย เบิร์ดไม่ได้เลยต้องหาขวดน้ำใส่นะ ไม่ทำผ้าใบเลยป่ะ หายใจลง เหินหกห้าแล้วไปเหิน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 ไป
สิบสามตุลา น้ำตาคนไทยร่วงริน องค์สมเด็จพระปรมินทร์เสด็จคืนถิ่นสวรรคาลัย พระเจ้าอยู่หัวพระเป็นมิ่งขวัญของชนชาวไทย ขอน้อมกล้าวภักดีด้วยใจน้อมส่งพ่อไทย สู่แดนสวรรค์ สิ่งพ่อสร้างสรรค์ลูกขอจดจำบ่มีวันจางตามรอยพระบาทไปทุกก้าวย่างเพราะทุกสิ่งอย่างพ่อทำด้วยใจ
ผมวิดีโอภาพนิ่ง
เพียงแค่อยากเห็น อยู่ดีกินดีเธอชนชาวไทยคิดฟื้นพื้นป่ารักน้ำเทิดไทยเศรษฐกิจก้าวไกลคนไทยอยู่ดี น้ำตาลูกนี้ไหลรินแบบไม่รู้ตัวได้ข่าวพระเจ้าอยู่หัวที่ลูกนั้นเคารพยิ่ง เสด็จคืนทางวิมานรวมชั้นองค์อิน ข่าวประกาศดังทั่วแผ่นดินพ่อกลับคืน สวรรคาลัยแผ่นดินเมืองไทยคงเศร้าใจไปทั่วทุกทิศ น้ำตาลูกนองล้นรินก้มกราบลงดินส่งพ่อกลับสวรรค์ ข้าบาทร่วมใจพระสกนิกรไทยทั่วทุกถิ่นนั้นเกิดชาติหน้าแม้กายดับไปขอน้อมกล่าวนำ รับใช้ พระองค์
อ่านะครับช่วงนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายประมาณอีกสัก สามสิบกิโลก็จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ
น้ำตาลูก
เราก็ใช้ทางลัดนะครับ
ไหลริน แบบไม่รู้ตัว
ซึ่งทางก็ค่อนข้างฮารุโหดพอสมควร
ได้ข่าวพระเจ้าอยู่หัว
รถกันที่เราเห็นกันหน้านี่ก็เป็นรถของ เปง
ที่ลูกนั้นเคารพ
หนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้มาได้ยังไงรถตู้นะฮะมาเขาได้ไม่รู้
เสด็จ
โดนเขาหลอกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
คืนทา ง
ดูถนนนะฮะ
วิมานรวมชั้นองค์อิน
กลับไปตั้งแต่ได้ทำช่วงล่างไปแน่แท้
ข่าวประกาศดังทั่วแผ่นดิน
นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็จะพยายาม จะรายงานให้เพื่อนๆรับทราบไปต่อไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง สาเหตุที่ไม่ไลฟ์สดตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเน็ตไม่มีครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวถึงวัดแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศพวกนี้มาให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับ ยังคงทีมงานเดิมนะฮะ นี่นะครับพอเขารอผู้พาเรามานะครับ บังอ่าเป็ง หนึ่งสองนะครับบคล นี่นะครับมสว อะไรนะหัดมสวอะไรนะของท่าน
สารมิตร
ฮะรหัสที่ในวิทยุ
รหัส
มีป่ะ
ยังยังยังสนับสนุน
ไม่มี อ๋อสนับสนุนเป็งหรือจราจรและเวท นะครับหกศูนย์หกหนึ่งนะใช่ไหมศูนย์หกหนึ่งนะครับจราจรและเวทศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมบันทึกเป็นภาพนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นสครูปสครูปให้เพื่อนๆฟังนะครับให้เพื่อนดูด้วยฟังด้วยนะครับ อ่านะตรงนี้ก็ เก็บบรรยากาศเนี่ยฮะดูมุมนะครับถนน ว่าบรรยากาศ หัวหน้าจุดตอนนี้ก็รู้สึกว่า
เดี๋ยวซ้ายมาหมดยังไปขบวน
หัวหน้าจุดรู้สึกว่าเรา จะเปิดกระจกแล้วนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าอากาศดีมากนะครับดูบริเวณข้างทางอันนี้อยู่บนภูเขานะฮะ นี่ก็เข้าเขตระยองเข้าเขตจันทบุรีแล้วนะฮะ
แหมหลุมเบลอเลย
เขาจะมาเอาขึ้นเสาอะขึ้นเขามาอยู่นี่ถนนเริ่มดีแล้วฮะเดี๋ยวจบการ รายงานช่วงนี้นะครับแหมบรรยากาศเหมือนเรามาถ่ายหนัง ในสวิตเซอร์แลนด์ยังไงก็ไม่รู้นะฮะขอบคุณครับที่ติดตามครับท่าน นะครับก็ช่วงนี้เหลืออีกไม่กี่กิโลเมตรนะครับเราก็จะถึงจุดหมายวัดหลวงพ่อแล้วนะครับเรียบร้อยตอนนี้ก็ ทางก็รู้สึกจะคดเคี้ยวพอสมควรฮะเราอยู่ในระหว่างช่องเขานะครับช่องเขาก็บรรยากาศ การเดินทางนะครับใกล้จะถึงวัดใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับเหลืออีกประมาณไม่กี่โลเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเพื่อนสมาชิกนะฮะ
เสียงเสียงล่อหรอ
พี่เล็กพี่เล็กตอนนี้อ่าเหลืออีกกิโลเมตรจะถึงจุดหมายครับ
ไม่เกินสิบกิโลครับ
ดาบอีกประมาณไม่ถึงสิบกิโลเมตรทีมงานเป็งศูนย์หนึ่งจะถึงจุดหมายครับท่าน อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราถึง ลงเอ่อถึงวัดแล้วจะ จะถึงโรง <laughs> โรงจะถึงวัดนะครับเราก็จะแจ้งเวลา โอเคครับ อ่ะนะครับรับแจ้งจากหัวขบวนนะครับหัวขบวนรับแจ้งประมาณอีก สามถึงสี่ กิโลเมตรทีมงานของอาสาสมัครร่วมกตัญญูจะเข้าถึงจุดหมายวัด ชื่อวัดอะไรนะพี่ จำชื่อวัดได้ไหม
คีรี
วัดวัดคีรีนะครับ
ไม่ใช่วัดอะไร
วัดอะไรคีรีนะเขาว่างั้นนะครับแต่ยังไม่รู้อะไรแน่นะครับข้อมูลเบื้องต้นก็วัดนะครับเราจะถึงวัด ก็ประมาณอีก สามถึงสี่ กิโลเมตรนะฮะตรงนี้เราก็อยู่ในระหว่างร่องเขานะฮะร่องเขาซึ่งบรรยากาศก็ดีตอนนี้ผมเปิดกระจกแล้วนะฮะรับได้ยินเสียงไซเรนหนวกหูเสียงทุเรียนตัวเองด้วยนะครับปิดเสียงก่อน นะครับเรายังได้ยินรู้สึกได้เปิดไซเรนนะครับเพื่อ เจ้าภาพหรือว่าคนที่เขาอยู่ก็จะได้รับทราบนะอยู่ในช่องเขานะครับ ซึ่งเราอยู่ในเขตของพื้นที่น่าจะเป็นเขาคิชกูฏ
จันจัน อ่าจันทบุรี
อยู่ในพื้นที่จันทบุรีเขาคิชกูฏใกล้ๆนะฮะก็ประมาณนี้จาก เราออกจากกรุงเทพมหานครมาเมื่อประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับณเวลานี้กี่โมงแล้วพี่ อ่า
สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที
บ่าย สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีเรายังอยู่บนเขานะเหลือประมาณอีกสองกิโลเมตรจะถึงวัดที่เรานำหีบทั้งจำนวนห้าสิบเก้าหีบนะครับเพื่อมาถวายหลวงพ่อหลวงพ่อสดนะถ้าหลวงพ่อสดก็จะเป็นเกจิเกจิอาจารย์ที่
ชื่อดัง
ชื่อดังแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะนะครับทีมงานจราจรระเบิดมาทำสกู๊ปข่าวของร่วมกตัญญูจุดสภ.เปงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่ผู้ใหญ่ใจดีที่อุป สนับสนุนเกี่ยวกับทุน ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งหีบต่างๆนะครับจำนวนห้าสิบเก้าใบวันนี้ก็จะได้รับทราบว่าเราได้นำ เจตนาของท่านหรือบุญของท่านสะพานบุญของท่านเราเป็นผู้นำมา ถวายวัดวันนี้นะครับวันนี้วันที่สี่เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
การ
สิบห้านะครับ
ทำดีเพื่อพ่อ
โครงการทำดีเพื่อพ่อพูดแล้วขนลุกนะฮะขนลุกจริงๆนะครับขนลุกจริงๆผมผมมีความ นะครับมีความ ศรัทธามีความภูมิใจที่จะเกิดเป็นรัชลูกรัชกาลที่เก้านะครับเราก็เป็นลูกพ่อนะครับ การสื่อสาร ของไทยนี่พ่อบิดาการสื่อสารไทยนะครับบรรยากาศเดี๋ยวถึงวัดผมจะพยายามเก็บบรรยากาศแบบนี้มาตัดต่อแล้วทำให้เพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ใจดีที่มอบ ทุนต่างๆให้ทางอาสาเรานำมาวันนี้นะครับจะนำรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเป็นช่วงๆนะครับเป็นคลิปเป็นคลิปช่วงนี้ก็จะเก็บฟุตเทจไว้ก่อนขอบคุณครับ
โค้งมันคล้องคออย่างเงี้ย
อ่านะครับช่วงนี้เราก็ถึงทางเข้าวัดสาธุ
สาธุสาธุขอให้เป่งหนึ่งสองถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดสา
ขอให้ จราจรระเบิดเหตุศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ ร่วมกตัญญูสองศูนย์หนึ่งนะครับถูกรางวัลที่ หนึ่งเหมือนกันนะครับเราก็จะถูกคนละใบละใบนะครับจะซื้อเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ก็ขอถูกคนละงวดละกัน นะครับ นั่นเห็นไหมก็ตอนนี้ถึงวัดเขาหินโค้งใช่ไหม
อ่า
วังหินโค้งหรือหินคลองนะ
หินโค้งหินโค้ง
หินโค้งนะหินโค้งหินโค้งคอโค้ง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 
ถ้าผมถูกนะจะได้
นะครับ
มีทุน
ตอนนี้เราก็จะถึงวัดเขาหินโค้งตอนนี้บางปูศูนย์หนึ่งก็เขาบอกว่าเขามารออยู่ที่วัดเขาหินโค้งนะครับไม่ใช่โค้งไม่เอกใช่ไหมไม่เอกหรือไม่โท
โค้งโค้งไม่เอก
ไม่เอกหรือว่าหินโค้งนะครับถ้า
โบแมนเฮีย เมเทียงขึ้นวัดมาก็จะเห็นเมเทียง
ไม่โทก็จะเป็นโค้งถ้าไม่ตีก็จะเป็นโค้ง
อืม
โค้ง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 
ข้างๆไอ้ต้นวาสนาใช่ป่ะ
นะครับ มันไม่มีไม่ตีไม่โทเพราะว่ามันเป็นพยาง
ขวามือเนี่ยเข้ามาจะเห็นเมเทียง
มันเป็นเขาเรียกอะไรอะวรยุกต์อันระดับระดับกลางไม่มีไม่โท ไม่มีไม่ไม่มีไม่ตีไม่มีไม่เอกไม่มีไม่จัตวามีแต่ไม่เอกกับไม่โทนะครับ เนี่ยมาเป็นนำภาษาไทยมาอีกตอนนี้เราก็จะเข้าป่ายูคาลิปตัสป่ายาง
เมเทียงอยู่ขวามือ
นะครับเรียบร้อย
โอ้โหดูขนุนเนี่ย
นะขนุนลูกใหญ่โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายไปมากก็ต้องตัดออกเพราะฉะนั้นไม่ต้องถ่ายมากเราก็จะไม่ต้องตัดนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ทางชันนะทางขึ้นเขาค่อนข้างที่จะชันพอสมควรของผม
หมอไหวไหมหมอ
ทีมงาน ร่วมกตัญญูจุดเป็นสองศูนย์หนึ่งใช้ออโต้นะฮะเครื่อง สามพัน อิซูซุก็ใช้เกียร์ดีแล้วฮะขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าทางไม่ลื่นไม่น่ามีปัญหานะครับ ของเรามันไหลได้ตลอด
แจ้งเป็นข้อมูลนะครับทางลาดชันนะครับข้างหน้าทางลาดชันโปรดใช้เกียร์สี่ขึ้นนะครับเกียร์สี่
ทางค่อนข้าง <laughs> อ่านะครับ
กรุณาใช้ให้พังเป็นเกียร์ไป
นะครับรถตู้
ขึ้นคนเดียวเลยเกียร์สี่
นะครับรถตู้เป็นไงครับรถตู้เดี๋ยวนะดูดูดูข้างหน้านะครับผมก็จะถ่ายทอดบรรยากาศรถรถตู้ข้างหน้านะครับของเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับนั่นแหละฮะข้างหน้า สุดยอดเลยนะครับทาง
ตะกุ้งตามมาดิเป็นไรอ่ะ
โอเค
ขึ้นนะดิ
อ่าโอเคนะไปละ
เกียร์สี่ขึ้นมาเลย
เย็นเย็น เขากลัวแกไหลลงมาใส่เขา
ไม่ไหลล็อกไม่ไหลล็อกออโต้ไม่มีไหล ออโต้ไม่ไหล
อาทิตย์ขึ้นไปดิ
ออโต้ไม่ไหล
ออโต้ใจเย็น
ออโต้ไม่ไหล
ตะกุ้งไปไรตะกุ้ง
เดี๋ยวจะเอาลงซ้ายลง แล้วก็คอยคิดได้ขึ้นเราจะส่งขึ้น เขาไม่ได้อยู่กับเรา
นะครับช่วงนี้ก็ถึงวัดนะครับวัดเขาหิน เขาหินโค้งนะครับเสาหินโค้งเรียบร้อยเรากำลังจะนำ หีบจากรถสไลด์ลงจำนวนสามสิบใบนะฮะที่รถสไลด์
เบิร์ดมายกหีบลูก
ไม่หม้อที่หม้อเล็กๆผมยกพวกนี้อ่ะอันนี้เอาไปเลย
เราไปคู่คู่คู่
แต่มาวันนี้ พ่อแห่ง ที่ท่านจากเราไป สู่ฟ้าสวรรคาลัยพี่น้องของไทยรำเช็ดน้ำตา เพียงคำสอนให้ลูกรักกันอยู่ทุกเวลา